Marble นี่คือมันมีชื่อไหมพี่หรือว่าชื่อ Marble อย่างนี้เลย
ชื่อมาเบิลค่ะ
ชื่อ Marble นี่เลยเนาะ
เป็น ยิมโนชื่อโคนมาเบิลค่ะ
จิมโน อ๋อเพราะตรงกลางมันอะไรบุ่มๆเนาะตรงกลางมันเป็นทรงของมันอย่างนี้เนาะใช่ไหมพี่ใช่
อันนี้เป็นโคน ใช่จ้ะ
ภูมันอ้วนๆเหมือนกันนะเนาะอันนี้เท่าไหร่นะ1,200นะครับ
ใช่
1,200
คือของเขาไป
Pink White White Pink
อือฮึ
อันนี้เขียนไว้ pink
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเนาะ
pink white white pink บางคนเขาก็เรียก white pink บางคนเรียก pink white
แต่มันเป็นทรงแบบซูเอ้ยภูไม่ค่อยเหมือนยิมโนดีเนาะมันภูอ้วนๆดีเนาะ
ใช่ค่ะ
กับตรงร่องมันตื้นๆดีเนาะ
มันเป็นทรงมิฮาโน
อ๋อมีโนที่สีชมพูชมพูใช่ไหมครับ
ใช่ทรงมิฮาโนมันจะเป็นบ้างใหญ่ๆถ้า
ชื่อมาเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นโคนของเพชรแต้มสี
อ๋อสวย ยังไงนะพี่ Carnelian สีแบบเหมือนสีมันเต่งๆดีเนาะ1,200ส่วนใหญ่เวิร์กนี่1,200หมดเลยเนาะอ๋อมีหลายราคาหลายราคา
ใช่ของสวนน้องดิ
อ๋อ
ตาม
คือชื่อไฉไลนี่คือจดชื่อไฉไลอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นจดชื่อใช่ไหม
อ๋อ หน่อทุกอันเลยเนาะออกเป็นสีแบบ ชมพูชมพูส้มๆม่วงๆผสมกันเลยนะ
อืม
อ๋อ4,000 บาทใช่ไหมครับไฉไลสวยว่ะอันนี้คือแบบสีที่แบบสดๆที่แบบกัดๆมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเต็มตัวเต็มวัย <chuckles> ตัวเต็มวัย
ตัวเดียว <laughs> ร่างสุดท้าย บ้างสวยนะ
เป็นทรง L
อ๋อครับ บ้างมันมีแบบเป็นออกเขียวๆเนาะ10K 10,000ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม อันนี้ผสมอะไรกับอะไรไม่แน่ใจเลยใช่ไหม
รวมเป็นมิตรไปเลยครับ
หลายตัวอ๋อหลายตัวใช่ไหมครับโอ้แต่ผมว่าบ้างมันสวยจริงอันเนี้ย บ้างมันสวยเลยอ่ะอืมโอ้ต้องไฟแล้วสวยเลย
น้องเขารับเลย
<laughs> ใช่เลย
เดี๋ยวก็ปล่อยสะพานลิงลงมา
บ่ง
สันสวยเนาะไม่ใช่สันสวยเลยนะพี่
นะ ฮะ
สันมันสวยดีเนาะ
ใช่ คนชอบทรงแบบนี้
35K อืม
บางคนก็ชอบทรง LB บางคนก็ชอบทรงมิฮาโนแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่
แต่นี่คือแบบมันด่างเท่ากันเลยเนาะทุกภูเลยเนาะ
พิมพ์คำพิมพ์ข้างบนนี่ก็น่าจะขึ้นแล้วค่ะ
ใบข้าว home garden เฟซบุ๊ก
อืม
แคคตัสไม่มงคลราคาถูก by ใบข้าวนี้ใช่ไหมครับแล้วมีเบอร์โทรข้างล่างเจ้พินนะครับแล้วก็น้องไม้
ใช่
อ๋ออยู่ชลบุรีนะพี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะอยู่ชลบุรี